เขาว่าขับรถไปเมืองคองนั้นยากจริงหรือไม่
Do you want to know?
ติดตามคอยรับชมนะครับ
Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.
เส้นทางไปถ้ำเชียงดาวต้นไม้เนี่ยเขาชอบถ่ายเป็นที่ระลึกกันนะครับ เนี่ยไม้ใหญ่ตรงเนี้ยย่านเนี้ย เส้นเนี้ยจะมีสวยๆอยู่ นะครับ นี่มุมสวยๆต้นไม้ใหญ่ๆ ครับนี่นี่แม่แม่นะ หนุ่มๆสาวๆเขาจะมาบันทึกภาพ กันบริเวณนี้แหละครับมุมสวย นะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ดูนะครับ สาวๆ หนุ่มๆ ก็มาเก็บภาพตรงนี้ คุณแม่บันทึกเหรอครับ ส่งไปให้คุณลูกดูหน่อยต้นไม้ใหญ่ๆสวยๆในว่าเป็นต้นยางนะ มุมนี้ก็จะจอดบันทึกภาพกัน เหมือนว่าเป็นจุด checkpoint หรือเช็คอะไรประมาณว่าเงี้ยเนาะ เที่ยวกันโอเคนะครับ ถ้ำเชียงดาวแต่ว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปนู้น วนนิดหนึ่ง วัดถ้ำเชียงดาว คุณแม่พอนึกออก
ตอนนั้นคนมาเยอะ
มันเยอะ
เขาไม่ให้เข้าแล้วเหรอ
บ่ฮู้บ่ฮู้
ไปขอ
บ่ฮู้บ่ฮู้ ก็มีร้านเยอะเลยนะ
อืม
เดี๋ยว เขาออกประตูเดียวใช่ไหม หรือว่ามีประตูอื่น ประมาณนั้น ก็จะจอดรถกัน <coughs> ด้านบน พร้อมกับร้านอาหาร นะครับมีร้านอาหาร เยอะเลย ทางเข้าชมถ้ำเชียงดาว ประมาณนั้น นะรู้สึกว่าเป็นสถานที่เที่ยวอะนะ
จอดยิงมาซ้ายมือ
ก็เขาก็จะมาเที่ยวแถวนี้กันเยอะ โบสถ์เล็กนะโบสถ์จะไม่ใหญ่คล้ายๆกันไปหมด เมื่อกี้นี้ถ้ำ ตับเต่า
ตับเต่า
ก็ ถ้ำตับเต่า
เต่าอีกละ
ก็ เล็ก
ตับเต่า
นะแล้วก็ถ้ำแกบก็โบสถ์เล็ก
นี่ตรงนี้ก็ล่มพอ
อันนี้เราก็มาที่ ถ้ำเชียงดาว ก็โบสถ์เล็กนะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าไปเก็บรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม จะขอแค่ผ่านให้ท่านได้เห็นบรรยากาศเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวขอวนออกแล้วครับ และนี่นะเข้าไป ชม ถ้ำเชียงดาว นะครับ ก็เห็นบรรยากาศตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับ นะฮะแล้วก็มีรถโดยสารจากตัวเมืองเข้าใจว่าจากตัวเมืองอะนะ พานักท่องเที่ยวเข้ามาชมสองแถว นะรถเมล์แดง สองแถวแดงเนี่ยนะครับ ประมาณนั้นเลย นะฮะ
ทางออกถนน
ถ้าออกถนนได้เหมือนกัน
อืม
อ๋อนี่ก็ได้เหมือนกันเนาะออกได้สองทาง
อืม ทางนู้นเขาให้วันเวย์มั้งบางทางแคบ
โอเคสองทาง
อืม
เขาเชื่อม เชื่อมไหมข้างหน้านี้ใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายเลย
อันนี้ไปบายพาสอันนี้ไปเมืองคอง
ไปเมืองคอง เราจะขึ้นไป จุด
โอ้เราไม่ต้องไปออกทางนู้นเราก็ขึ้นทางนี้ไปเลย
ชมวิว จุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับแล้ว อาจจะเลยไปถึง เมืองคอง
เอาจริงเหรอ
ครับ
อ๋อต้นน้ำมาจากพม่า
ครับน้ำแตง
อ้าว
ต้นน้ำมาจากพม่า
เราเข้าใจว่า ไม่ใช่เราเองดอยนี้แหละ
น้ำ น้ำแตงน้ำแตงก็ไหลมาจากพม่าน้ำคลองนี่ก็ มาจาก ในในน้ำพื้นที่เชียงดาว
ยาว
มันจะมีน้ำคลองกับกับน้ำแตง
ขึ้นมารวม น้ำคลองก็จะไหลลงไป
แต่แต่น้ำแตงนี่ไม่ไหลลงน้ำปิงมันมันจะไหลไปทางอื่นครับ น้ำน้ำน้ำปิงก็จะมีเส้นอีกน้ำปิงน้ำปิงอยู่ฝั่งนู้น โอเคไปฝั่งนู้นขอบคุณมากครับ
หน่วยพิทักษ์ป่าศพห้วยผาตั้งนาเหล่า เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ไปเมืองคอง
บริเวณนี้บรรยากาศสวยนะฮะอยู่ที่กมที่สามสิบเอ็ดเมืองคอง นะครับอีกสามสิบเอ็ด ไปถึงเมืองคองมีสะพานสวยด้วย นาทานน้ำ ทานน้ำสวยงามใส นะฮะเห็นไหมฮะ ธารน้ำธรรมชาติเลยครับ สวย สะพานข้ามไป ห้องน้ำ นี่ มีห้องน้ำไว้บริการที่ด่านตรวจตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ สวยมาก ชอบอ่ะชอบแบบธรรมชาติอ่ะ เห็นไหมฮะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด่านตรวจ นะฮะ ดูความปลอดภัยดูเรื่องการให้บริการด้วยครับ ใคร สงสัยก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้เลย นะครับเราต้องไปอีกสิบสองกิโลก็จะถึงจุดชมวิวบ้านนาเรา นะบ้านนาเรานะครับ ประมาณนั้นเลย นะจุดชมวิว ดอยหลวงเชียงดาว ประมาณนั้นนะครับ กมที่หก ถนนชมสามศูนย์สองสี่ อีกสามสิบเอ็ดกิโลเมืองคอง นะครับมีส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นดอยขึ้นเนินสูงที่ลาดชันประมาณนั้นนะครับ เราขึ้นจากด่านตรวจขึ้นมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็มีทางลาดชันขึ้นมาพอควร นะฮะอันนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มลงแล้ว นะครับ เรียบคล้ายๆเรียบ ดอยเชียงดาวอ่ะนะ ผาตั้งถนนหมายเลขนี่ก็คือสามศูนย์สองสี่ นะครับตรงด่านตรวจก็เป็นกมที่หลักที่หก นั่นนะครับ ถ้าจะไปเมืองคองก็สามสิบเอ็ดกิโลแต่ตอนนี้คงไม่ถึงแล้วล่ะเพราะเราวิ่งมาได้หลายโลอยู่เหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นป่าไผ่ร่ม รื่นนะครับถนนก็อย่างที่เห็นนะฮะ เอ่อพอพอหลีกกันได้สองเลนประมาณนั้นนะครับ มาเรื่อยๆ ปลอดภัย นะฮะ เราจะปลอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย วิ่งแบบสบายๆช่วงนี้ก็ถนนลาดยางอยู่ นะครับว้าวดูผาด้านบนนั้นคุณแม่ถ่ายให้หน่อยเถอะ
อืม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 
เห็นไหม ว้าวเลยนะเหมือนผาตั้งเลยนะครับตรงเนี้ย
อืมอืม
นะผาตั้งนาเราใช่แล้วตรงนี้คือผาตั้งเดี๋ยวลงไปคงเป็นนาเรา ไม่ใช่นาเขาประมาณนั้นนะครับ ความสูงระดับต้นสน
อันนี้เขาอะไรนะพ่อนะ
ดอยเชียงดาว
ไม่ใช่เขา
น่าจะเป็นผาตั้ง
ผาตั้งโอ้โหสวย ผาตั้งนะคะ
ทางจะคดเคี้ยวแบบนี้นะครับ มีขึ้นมีลง สลับไปเรื่อยๆแต่สวย สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ นะครับแบบนี้เลย เห็นไหมครับสวยงาม
ข้างนอกเย็นนะ
โอ้ยี่สิบสามองศา นะครับ อ่าตอนนี้เราเริ่มลง นะครับมีขึ้นมีลงประมาณนั้น ร่มรื่นนะฮะ ตรงนี้ไหนว่าดินถล่มเนาะ
อืม
ลงมา ลงนะครับ ลงใช้เกียร์ต่ำดีกว่าปลอดภัยดี
แล้วขากลับเราก็ออกทางนี้เหรอพ่อ
ไม่มีเส้นอื่นนะครับ โอ้โหโอ้ว้าว ป่าไผ่เยอะเลยนะเขียวขจีเลยนะครับ ร่มรื่นเย็นยี่สิบสององศาแล้ว เมื่อกี้นี้เรายี่สิบสามตอนนี้อุณหภูมิลดลง ฮะยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดองศา นะครับอากาศดี <laughs> ชอบชอบ ว้าวว้าวนะครับยี่สิบเอ็ดองศานะอุณหภูมิ นะครับ ตรงนี้กมที่สิบสามในว่าจะเข้าเขตบ้านนาเราแล้วล่ะ นะครับน่าจะมีจุดชมวิว ประมาณว่า นะครับ เรามาได้จากจุดตรวจ <coughs> ในว่าหกกิโลได้ไหมเจ็ดกิโล เพราะนั้นมันกมหกตรงนี้มันสิบสาม เนาะ ประมาณหกเจ็ดโลนะครับ เดี๋ยวอีก ประมาณว่าสักหกโลเนาะ น่าจะเห็นพื้นที่ราบแล้ว ลงเป็นพื้นที่ราบแล้ว นะบ้านนาเราอ่ะคำว่านาก็คือพื้นที่ทำนาเนาะ ไม่ใช่นาเขานาเรา เดานะครับอย่าเพิ่งเชื่อ อ๋อ นะ ไผ่เยอะนะ
อืม
ไผ่เยอะดีจังอันนี้ขึ้นมาเป็นยี่สิบสองนะ
อืม
องศา ที่ยี่สิบเอ็ด ได้ยินเสียงน้ำ
อืม นี่ไงน้ำ
สองข้างทาง พื้นด้านข้างนี้เป็นท้องนาเล็กๆนะครับในว่าตอนช่วงนี้เริ่มจะเข้าหมู่บ้านแล้วมั้ง นะครับเพราะว่า สภาพ เหมือนพ้นจาก เขาลงมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ทั้งหมดนะเห็นไหมยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆหูยังไม่หายอื้อแฮะท้องนา นะครับ ใจว่านี่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะ นะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ น่าจะเข้าเมืองคองแล้วมั้งแต่ว่ายังมีเขาล้อมอยู่
พ่อระวังควายมา
อ๋ออ๋ออะไรไหม
ควายควายควาย พ่อระวังไปขวาไปขวา
แหล่ง แหล่งทำมาหากิน ของชาวบ้านบ้านแล้วครับเห็นมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ดูนี่เขาเรียกว่าอะไร
สำนักสงฆ์บ้านแม่
บ้าน ป่าเศร้า
ลาเศร้า
แม่ป่าเศร้า นะทานน้ำอยู่ด้านข้าง นะฮะโฉนดชุมชนแปดกมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโค้ง แปดกมตำบลเมืองคอง กฎระเบียบชุมชนเขามีแปดข้อนะ สมาชิกชุมชนขยายพื้นที่ นะมีแปดข้ออ่านไม่หมดแล้วครับ นะฮะเริ่มเป็นบ้าน หลังจากที่เราวิ่งบนไหล่เขามา ฮะ แต่ยังไม่ถึงจุดที่เขานิยม ชมกัน เที่ยวกัน นะครับ กมยี่สิบเจ็ดอืมคงไปประมาณเท่าไหร่นะสามเอ็ดอีกสี่กิโลนะโดยประมาณ บรรยากาศชุมชนเมืองคอง นะครับ
กลิ่นขี้ควาย
เนี่ย ในคลิปเนี่ยผู้ชมไม่ได้กลิ่นนะ
<laughs> สำ <laughs>
นี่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 เป็นชุมชนแล้วนะครับ
โอ้ยน้ำ
โอ้มีน้ำ
โอ้ย
นะครับห้ามจับสัตว์น้ำนะครับโอ้เขาเลี้ยงวัวนะ
อืม
นี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ท้องนาเขาก็เก็บเกี่ยวกันไปแล้ว เข้าใจว่านี่คือหนึ่งลุ่ม ซอกเขาระหว่างเขาหรอก ก็เป็นที่ราบข้างล่างก็ทำนาและมีบ้านเล็กน้อยไม่กี่หลัง นะครับ ชุมชนใหญ่น่าจะอยู่ด้านหน้าเรา เดี๋ยวขึ้นอีกเขาลูกนี้หลุดลูกนี้ไป ระยะคิดว่าประมาณไม่เกินสี่โลน่าจะถึงพื้นราบใหญ่
พ่อหลวงมอเตอร์ไซค์
อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อ เดานะครับเริ่มลงแล้วเราขึ้นมาสุดแล้วเราก็เริ่มลง นะครับ
ฮัลโหล
น้าอ้อยเอาหนูเหรอ
อ่าหนูทำอะไรอยู่อ่ะ
แม่อะก็เมื่อเช้าก็ไปส่งลูกก็หนูโทรหาน้าอ้อยแล้วมันไม่ติดตั้งแต่
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เช้าแล้ว
มันไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณเอ้า
มันไม่มีสัญญาณใช่
ตอนนี้กำลังอยู่เส้นทางไปเมืองคอง
เออมา เมืองคอง
จ้า
จังหวัดอะไร
เชียงดา
จังหวัดอะไรอะเจ้า
ว
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แหละ
เชียง
อะ ไม่ได้ยินเลย
เชียงใหม่ เชียงใหม่อ่ะ
ไม่ค่อยชัดอ่ะ
เออทำไมไม่มีสัญญาณเมืองคอง
ไม่ไม่ค่อยได้ยินน้าอ้อยพูดว่าอะไร
เมืองคองเมืองคอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยไม่ได้ยินเลยนะอ้อย
อาจารย์จ้า
โอ้โหสัญญาณหายไปละ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยจ้าจ้า
เออเออน้าอ้อยโทรมา
จ๋ามันก็โทรไป
มันวันนี้บางทีไม่มีสัญญาณ
โอ้การโทรจำนวนสามสิบเอ็ดครั้งถูกปิดกั้น
โอ้
อืม
มันไม่มีสัญญาณ
อืม
โอ้โหหลานสาวฉุนเลยแหละ <laughs> วิ่งอยู่บนเขาอ่ะสัญญาณมันอาจจะไม่ต่อเนื่อง
อืม
มีบ้างไม่มีบ้าง ประมาณนั้นเลยถ้ามีหุบหุบเขาบังก็
อืมอืม อืม
เว้นแต่ว่ามันมีเสาสัญญาณ นะในอนาคตข้างหน้าถ้าเป็นใช้ระบบดาวเทียมนะ
อืม อืมพ่อหลวงอืม
มันไปได้ทุกที่คุณอยู่ตรงไหนไหนก็ได้
อืม
ก็มีน้องๆขับมอเตอร์ไซค์ นำหน้าไปแล้ว ก็ในว่าเป้าหมายเดียวกันนะ คงเป็นเมืองคองเหมือนกันเนาะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มขึ้นเขาอีกครั้ง หลังจากที่เราลง ขึ้นแล้วลงมาเจอที่ราบเป็นท้องทุ่งนาและมีบ้านมีกี่หลังเป็นชุมชนเล็กๆมีทำนามีเลี้ยงวัวมีเลี้ยงควาย ประมาณนั้นนะครับ
อืม
นั่นนะแม่เนาะดีเนาะ
อืม
โซลาร์เซลล์นะ
อืม
ตรงนี้
เอออย่างเงี้ยโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยดี
ติดโซลาร์เซลล์ส่องสว่าง
อืม
เขาท่า น่าจะเข้าเขตพื้นที่ราบแล้วมั้ง อือฮึ ว้าว มีเสียงน้ำอ่ะ
อืม
มีเจ้าหน้าที่ไหม จะได้ สืบทราบข้อมูล ไม่มี หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านยางห้วยบ้าน นะครับไม่มีเจ้าหน้าที่เนาะ โอ้เรามีนู่นเดินอยู่ ถามได้ไหมเมืองคองไปไกลไหมแม่ลองสื่อสิ
โทษนะคะ เมืองคองไปไกลไหมคะ
ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะ
เออ
ไปไกลไหมตรงเนี้ยไม่ไกล
ไม่ไกลแล้ว
ไม่ไกลแล้วจะถึงแล้วใช่ไหมครับ
แล้วนะ จะถึงแล้ว
กิโลกว่า
โอ
กิโลกว่าอ๋อ
้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะคุณตาไปไหนอ่ะ
ไปพอควายครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
กระบือ ไปดูกระบือ
ไปดูกระเบือ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ควายกระบือ
เอาเราไปอีกนิดหนึ่ง อีกกิโลกว่า
นี่น่ากินขี้ควายอะเนาะ
อืมเขาเลี้ยงเนี่ยพืชเอ่อเป็น อาชีพ
อืม
นะพื้นที่ นะฮะ ดูแต่ตอนนี้เขาเริ่มมีโคมไฟ แบบ โซลาร์เซลล์แล้วนะ
อืม
ก็สะท้อนถึงว่ากำลังจะเข้าบ้านเข้าเมืองเขาแล้วนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ นะฮะเห็นนะฮะเสาไฟ โซลาร์เซลล์ นะครับท่านผู้ช
เออใช่โซลาร์เซลล์ตั้งอะมันเออตั้งอย่างเงี้ยแดดดี
ม อ่า
เนี่ย ตรงเนี้ยเออตรงนี้แดดดี
โอเค
อืม
นะเป็นความคิดที่ดีนะ
อืมความคิดที่ดี
ไปแล้วโลกว่า
อืม
บ้านห้วยบ้านอ่า
บ้านห้วยบ้าน
บ้านห้วยบ้านหมู่บ้านอพป นะ ตำบลเมืองคองเนาะ
เมืองคอง อืม
เชียงดาวเชียงใหม่ โอ้เป็นที่บ้าน
อุ้ยพ่อระวังหมาระวังหมา
นิดหนึ่งเขาก็จะทำ
พ่อระวังหมา โฮมสเตย์ โอ้ยที่รัก
อ่าโอเค
อื ม
แต่ยังไม่เห็นที่เป็นท้องนารวมๆนะ
อืม อืมพ่อฉีกเลย
ท้องนารวมๆ ในนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัย
ว้าย ทำไมเขาจอดตรงนี้
ว้าวว้าว
โอ้ข้างล่างต้นข้าวโพดนะนะ โอ้แคบจริงๆอืม
อันนี้เลนหาย เหลือเลนเดียว
เออ
แต่ต้องระวังอ่ะ
เป็นเลนเดียวจริงๆนะพ่อ
จำกัดความเร็วเลย หูอื้อนะ
อืม อืม เขาเขียนว่าไง
ม่อนชมหมอกเมืองคอง
ม่อนชม
ที่พักลานกลางเต็นท์ชมวิว บ้านเมืองคอง อ่า นี่เขาเรียกบ้านวังมะลิว
อืม
อ่าถนนสวย
มะเร็ว
ประมาณนั้นนะครับ พาท่านผู้ชมชมเส้นทาง นะครับ จากถ้ำเชียงดาววัดถ้ำเชียงดาวไล่เรื่อยมาจนถึงบ้าน เมืองคองเลยนะฮะ นี่ก็เหมือนว่าเรากำลังเริ่มเข้าเขตพื้นที่เป็นตัวเมือง นะครับ ก็มี <coughs> หลายพื้นที่ บ้านวังมะลิว โรงเรียน บ้านวังมะลิว นะฮะ โรงเรียนประถม อ่า บ้านวังมะริวข้างล่างนั้นน่ะคือมี หุบเขาอยู่นั่นน่ะตรงนั้นน่าจะเป็น พื้นที่ราบท้องทุ่งนาไหมเนาะ ตรงนี้เขาเป็นเลนเดียวนะครับ ซึ่ง ขับก็ <coughs> ห้าวไม่ได้อ่ามีรถตามหลังมานะครับ ก็มีโฮมสเตย์บ้างอะไรบ้าง นี่เป็นสองเลนให้แล้วดีใจจังเลยนะครับมีข้างหลังมาให้ข้างหลังก็แซงไปก่อน อ่าจอดพักตรงนี้หน่อย ครัวห้อมฮักอาหารตามสั่ง โอเค
ส้มก็ขายส้ม
ลำน้ำคอง
ตรงกลางนะกลางโอ้นะ
โอ้จุดแถวนี้ละมั้งที่เขาเที่ยวกันน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนใหญ่เขาเที่ยวกันแถวไหนใช่ไหม
มันส่วนมากก็มาไปล่องแพอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวมันก็ไม่มีนะคะล่องแพตอนเช้าก็ทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วข้างในมีอะไรบ้างอะคะตอนเนี้ย
ก็มันมีหลายหมู่บ้านนะคะมีหลายหมู่บ้านมีถ้าเป็นร้านกาแฟก็อย่างเงี้ยค่ะมีฝั่งนี้ฝั่งโน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วกาแฟร้านไหนที่ว่าวิวสวย กาแฟอร่อยหรือว่าร้านนี้
อันนี้กาแฟหนูก็ไม่ค่อยได้ชิมนะพี่แต่ว่า มันจะมีอยู่สองร้านนะเนาะสองร้าน
<laughs> สุดยอด
ลองลองชิมดูค่ะ
อาหารตรงไหนอะคะขาย
อาหารก็อยู่ตรงนี้จะขายค่ะ
นี่แหละหัวสะพานนี่เลยอาหารอร่อย <laughs> เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนก็ได้เนอะ
ไปจอดข้างหลังได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
จอดถอยตรงข้างหลังก็ได้ค่ะไม่งั้นก็ตรงฝั่งโน้นนะคะพี่
ก็ไปจอดตรงนี้ร่มๆเลย
ถอยตรงนู้น
จะไปชนร้านก็เลยยุ่งเลยถอยไปได้เนอะ
ได้ได้ ว่าจะไปไหน
ถอยเข้าไป
เข้าช่องนี้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะถอยเข้าตรงนี้ก็ได้
จ้ะ
มีเก้าอี้อยู่
พูดพอลง
โดนอะไรไหม
ไอ้นี่